สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่กันเป็นประจำทุกวันเลยนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะวันนี้นัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีก OKJdum สนับสนุนโดย Line @bitclub168 ลุ้นมันมั่นใจได้ทุกเวลาที่ @bitclub168 ตี 2ตรงนะพวกแกนะ วันนี้ ไอน์ทรัคท์ แฟรงค์เฟิร์ตนะอินซีแดงดำจากบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยจะเจอกับเรนเจอร์สทีมดังจากสกอตติชพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะจ๊ะ นัดชิงชนะเลิศแล้วนะแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย5เกมก่อนหน้านี้ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะ ส่วนเรนเจอร์สชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใคร ฟอร์มดีกว่าแฟรงก์เฟิร์ตชัดเจน แต่นั่นคือฟุตบอลในประเทศวันนี้มาเจอกันในนัดชิงยูโรปาลีกนะจ๊ะคู่นี้เป็นการเจอกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทั้งคู่เลยนะ ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามเอาหลักๆก็แล้วกันเนาะแฟรงก์เฟิร์ตวันนี้ประตูเป็นเควินทรัปเนาะแนวรับมีตูต้ามีอามานี่ตูเร่ตรงกลางชิบิวโซนะฟิลิปคอสติชแล้วก็คริสเตียนยาคิชข้างบนใช้ไดชิคามาดะแล้วก็ราฟาเอลบอเร่นะจ๊ะส่วนเรนเจอร์เนี่ยชื่อคุ้นหมดเลยอลันแม็กเกเกอร์เฝ้าเสาเกมรับมีคอนเนอร์โกเซนเจมส์ทาเวอร์เนียตรงกลางอารอนแรมซี่เกลนกามาร่าและไรอันเคนกองหน้าเป็นโจอาริโบนั่นเองนะจ๊ะคู่นี้แฟรงก์เฟิร์ตบังคับชนะใน 90 นาทีกี่ประตูก็ได้แฟนๆโอเคพวกเขาคว้าแชมป์แต่ถ้าเสมอแฟนๆไม่โอเค 50% เจ็บแขนข้างหนึ่งอะไรแบบนี้นะซึ่งเจ๊ดำมองว่าเรนเจอร์เก่งในลีกก็จริงแต่การเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งแฟรงก์เฟิร์ตเจ๊ดำดูมาหลายเกมแล้วเก็บตัวผู้เล่นไว้เพื่อเกมนี้โดยเฉพาะเลยเพราะนั้นวันนี้โอกาสที่แฟรงก์เฟิร์ตจะเบียดเอาชนะใน 90 นาทีแล้วคว้ายูโรปาลีกไปเป็นแชมป์เนี่ยนะเจ๊ดำมองว่ามีสูงกว่านะประตูเดียวเอานะเฉือนๆก็เพียงพอละไอน์ทรัคท์ แฟรงก์เฟิร์ตโอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำ YouTube วิเคราะห์บอลล้วนๆที่ OKJdum แล้วก็ใน TikTok Follow กันได้เลยเจ๊ดำ Official นะหอยหลอดนะเอาวันนี้มีความสุขสนุกกับนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกกันแล้วกันนะจ๊ะ OKJdum มาใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีจ้า